สวัสดีครับผม แก๊ปสายลุยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ทำงานเหมือนเดิมนะครับผม อ๋อ วันนี้ก็ลืมถ่ายคลิป ไม่รู้จะกินอะไร ปวดท้อง ไปกินนม ไปกินไอ้กล้วย สั่งกล้วยปั่นนมสดมา อากาศมันร้อนหรือเปล่าไม่รู้ ถ่ายท้องเลย อันนี้มาหาอะไรกินให้มันแก้กันนะ เรียกว่าทำอันนี้มา ข้าวผัดดำ นี่ อันนี้ทำเองนะครับผม ตอนแรกเคยออกไปซื้อก็ไม่ ทำเองดีกว่า เพราะว่าวันนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะครับผม เพิ่งออกไป ค้าเพิ่งออกไปเป็นชุดๆ ไป ก็อะแดปเอาครับ เป็นข้าวผัด ข้าวผัดแฮนด์เมดผมเองนะ แล้วตอนนี้เดี๋ยวมาโชว์ให้ดู จุ๊บจุ๊บ อันนี้ผักกรีนโอ๊ก อันนี้เป็นข้าวใส่น่องไก่กับผักเป็นผักบุ้งครับผม แล้วก็ไข่ อร่อยนะ ได้ ใครไม่กินข้าวก็มาครับผม ทานข้าวด้วยกัน อร่อยแล้ว อร่อยแรง แซ่บอีหลี ไทยนะ โอ้ย เดี๋ยวนี่ออกเวร ออกงานก็ประมาณ 5 ทุ่มนะครับผม ไปต่อนู่น ไปต่อที่ผับอีกประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ อ๋อ มาครับ ใครยังไม่กินข้าว มากินข้าวด้วยกันครับผม